ก็เป็นประเด็นดราม่าสนั่นจริงๆค่ะสำหรับนักร้องแรปเปอร์ชื่อดังอย่าง illslick ที่ได้ทะเลาะกับทางร้านเหล้าร้านหนึ่งและไม่พอใจที่ทางร้านนั้นนำไปเปรียบเทียบกับศิลปินท่านอื่นซึ่งเรื่องนี้เองก็ทำให้มีเหล่าศิลปินหลายท่านออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดทางวงไทเทเนียมก็ได้ออกมาวิจารณ์ในมุมของการเป็นศิลปินเช่นกัน เรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นจากทางที่ illslick ค่ะยกเลิกขึ้นโชว์คอนเสิร์ตที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งนะคะซึ่งให้เหตุผลว่าเนื่องจากเรื่องอุปกรณ์ในการแสดงคอนเสิร์ตนั้นไม่ตรงตามที่ตกลงกันไว้ทำให้ยกเลิกงานร้านนั้นไปซึ่งก็สร้างความเสียหายให้กับทางร้านดังกล่าวถึงหลักล้านเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังได้มีการนำร้านไปด่าบนเวทีในขณะที่กำลังโชว์ที่ร้านอื่นอีกด้วยมากไปกว่านั้นคือมีการพาดพิงไปถึงศิลปินท่านอื่นที่อ้างว่าทางร้านก่อนหน้านี้ที่มีปัญหากันเนี่ยยกขึ้นมาเปรียบเทียบก่อนที่ทางร้านจะออกมาร้องกับทนายตั้มเตรียมจ่อฟ้องอิลสลิกพร้อมทั้งชี้แจงว่าสิ่งที่อิลสลิกกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง เรื่องราวนี้ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างทั้งกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าชาวเน็ตและดาราศิลปินนักร้องที่มองว่าครั้งนี้แรปเปอร์หนุ่ม illslick ทำเกินไปรวมทั้งเรื่องการพาดพิงไปถึงศิลปินท่านอื่นที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่ดันนำมาพูดถึงในเชิงที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของศิลปินรุ่นพี่อย่างคุณโด่งปกรณ์ลำก็ได้เคยออกมาโพสต์ตักเตือนอยู่เช่นกัน ล่าสุดในรายการไทยแรปทีวีได้ยิงคำถามท้าววงไทเทเนียมเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่าของอิลสลิกซึ่งทางด้านของพี่ขันไทเทเนียมนั้นมองว่าถ้าพูดถึงวงการฮิปฮอปทั้งโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้แปลกขนาดนั้นกับการที่จะมีใครมาพูดในเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับเขาเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นทุกวันในโลกใบนี้มันไม่ได้แปลกขนาดนั้นแต่ว่าในโลกของประเทศไทยซึ่งเรามีการเคารพนับถือคนที่โตกว่ามีรุ่นพี่รุ่นน้องมีการละเทศะมีวัฒนธรรมไทยก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีคนไม่พอใจในสิ่งที่คุณพูดออกมาแต่ไม่ได้รู้สึกว่าคนที่พูดในสิ่งที่เขารู้สึกซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขารู้สึกเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปว่าเขายังไงทางด้านของพี่เวไทเทเนียมก็ได้พูดต่อเป็นภาษาอังกฤษประมาณว่าสิ่งที่เราพูดออกไปแล้วนั้นต้องสามารถรับผิดชอบในสิ่งที่เราพูดเอาไว้ได้ด้วยไม่ว่าจะมีอิสระในการพูดแค่ไหนก็ตามเพราะว่าคำพูดนั้นจะย้อนกลับมาหาผู้พูดนอกจากนี้ทางด้านของพี่เดไทเทเนียมและสมาชิกในวงยังมองว่าเห็นด้วยกับในเรื่องที่ทางผู้จัดนั้นถ้าสัญญาอะไรกับศิลปินไว้แล้วเนี่ยก็ต้องทำตามสัญญาให้ได้ซึ่งปัญหานี้ค่ะทางวงไทเทเนียมเองก็เคยเจอมาเยอะเหมือนกันเข้าใจเลยในแง่ของศิลปินเนี่ยเราเองก็คงจะเสียใจถ้าเขาเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นและเรื่องของอุปกรณ์ที่เราขอไปไม่ได้อย่างที่เราต้องการมันก็คือการผิดสัญญาซึ่งมันมีการตกลงกันไว้แล้วว่าของพวกนี้จะต้องมีซึ่งถ้าไม่ตรงสเปคเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกจุดนั้นเราเข้าใจถึงความรู้สึกเขาเพราะว่าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยเช่นกันบ่อยจนถึงทุกวันนี้เลยทีเดียว ก็นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งมุมมองของศิลปินรุ่นพี่ในแนวเพลงเดียวกันนะคะ ต่างคนก็ต่างความคิดแหละค่ะ ทางที่ดีที่สุดก็ควรจะตกลงกันให้รู้เรื่องจะดีกว่านะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ